เดี๋ยวครับมากับเกมเอ่อ เกม
เป็นกูดาวดาวเซป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย frame rate โอ้โหเหี้ย โอ้โห frame rate ตกมัน
ซอมบี้ ซอมบี้
ไอ้ เหี้ยโอ้ย
ไม่กลัวว่ะไม่กลัวไม่กลัว
กลัวว่ะไม่กลัวว่ะไม่กลัวว่ะ เหี้ยฆ่าให้หมด ไอ้เหี้ย frame rate ตกมันขี้เลยเหี้ย
ตัวเล็กจังวะ
นั่นแหละ มึงจะยิงกูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็ว เห็นไหมเห็นไหม
เห็นได้เห็นได้ เจอเทคเกอร์
โอ้โห
ไอก็เป็นจริงเลย
ไอแบบคีโม
เหี้ยแม่ง
ไอแบบคีโม
เหี้ยเอ้ยนั่นมันเหี้ยจริง
เฮ้ยซีเจ
เหี้ยแม่ง
เฮ้ยซีเจ
เหี้ยพี่เจ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เหี้ยเห็นโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ยเยอะใช่ไหม
โอ้ย ซีเจ
สี่เจ โอ้ล็อก เออไปทางนี้ไปตามมาตามมาคุณเล่นเฮ้ยโรบอก
บอลบอลเลย
เดี๋ยวบอลเลย
Reloading. Shit, this way's blocked.
จะตายแบบ
ตัวมึงเล็กอะเร็วกูไม่รู้ว่ากูฟันโดนมึงหรือเปล่า
เอ้ย
ตัวเล็กอีก
ไอ้มัน เฮ้ยอย่าดันกูอย่าดันกู
ตัวคนเล็กเลย เออ โอ้ยอย่ายิงกู
Apparently.
ไอ้เหี้ยเก๋ไปโคตรเหี้ยเลย
เหี้ยแม่งมั่วเลย
Heads up! Bile incoming!
หัวไอ้เหี้ย
ไม่สนแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย ล่อลงไปเลย
ไอ้เหี้ยมันสัตว์ อ่า
โอ้ยอย่ายิงกูเพื่อน
โอ้ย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 จะตาย เฮ้ยได้ทำไมแอด
อ๋อ อย่ามาอยู่กู
เออช่วยด้วย ช่วยด้วยตก
ไอ้ ไอ้ Helltaker ไอ้สัตว์ เรียก
ไอ้เหี้ย
โคตรมั่ว
Thanks, I owe you one.
ไอ้มันสไลด์สไลด์สไลด์
เออ โอ้ย
ไม่รู้แล้ว
ไอ้เหี้ยซอมบี้โคตรอึดเลยมอส โอ้โหหมดหาซอมบี้โคตรอึดเลยเหี้ย
ตัวเล็กจังวะ
ไอ้เหี้ยตัวตัวมันก็เล็กอะไอ้คีเบิร์ดเหี้ยกูเห็นเป็นคนธรรมดากูแบบลงวัดไอ้คีเบิร์ดไม่ได้เหี้ย
เฮ้ย นี่เหรอยาอะไรเนี่ย อ่า
อ่ะเหี้ยฉี่ตัวเองดิฉี่ตัวเองไปมันจะเร็วขึ้น จะปักขามึง
โอ้ย บูท
เร็วเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
ลงลง
ตามมาตามมา
ไม่สนไม่สน
เจ้ามึงปาขวดโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยกดยูลิกอืม
ไม่มันไม่ขวดไม่มันที่รอซอมบี้เหี้ย
เฮ้ย
มันไม่ที่รอซอมบี้มันที่รอซอมบี้มันที่รอซอมบี้
กดยูลิกกดยูลิก
แทงทำไม
ไม่รู้ตัวเล็ก
ไอ้เหี้ย
เตี้ย เตี้ยเกินไป
ไอ้มึงรอไว้เยอะกูปาระเบิดไปไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยระเบิด
ตุ้ม
โอ้โหเหี้ย
เออ อันนี้อะไร
เฮ้ยพี่เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหให้รับโอ้โห ไอ้เหี้ยจำไปเลยเสือ
โอ้ย
เดี๋ยว โอ้ยอย่าถือปืนคู่ไปแล้วแย่ว่ะ
เร็ว
เออ เหี้ยเชนซอแมนเหี้ยเชนซอแมนเหี้ยเชนซอแมน
เออน่าจะมีนะ
เหี้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยสีเจ
ฮะ ซีเจ
เออ
แล้วต้องไปไหนเนี่ย
ไปมึงเหี้ย ตามมาตามมาตามมาขึ้นลิฟต์
เดี๋ยวได้มันฮิวก่อนเอา
เออ
ฮิวมี
โอ้ยช่วยด้วย
ไอ้โปเกมอน
ช่วยด้วย
เร็ว
เอ้ย
เร็ว
ด้วย
อืม
โอ้ ย
มั่วเลยมั่วเลย
ไอ้เสียงมันตายสัตว์ไอ้เหี้ยมั่วเลยเสียง
โอ้ยจะตาย
มั่วเลยเหี้ย ไอ้ยาไอ้เหี้ย แจกยา ไอ้เหี้ยเชนฟอร์แมนไอ้สัส ไอ้เราเราเราขึ้นนี่ไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ โอ้โหเหี้ยแม่ง แม่งบูกัน กูมือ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 กูไปละ
ดูสิ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
บอลเลอร์โดนบอลเลอร์
โมเตอร์โมเตอร์โมเตอร์
เฮ้ยโดนดึงเอา เอาโดนดึงเอา ลาก่อน
ก่อนละก่อนก่อน โอ้ยเยอะหายเลย เหี้ย โอ้เทมอนเนี่ยเทมอน เดี๋ยวเดี๋ยวเทมอนกลับเลยเฮีย
ไปไหนเนี่ยเอ้า เอ้าเอ้า ยิ่งกว่าไหม อีเร็ว อีเร็ว เราต้องรีบออกไปเราต้องรีบออกไป
เฮีย
Weapons over here.
ตกใจเลยตามมาตามมา
มันหิวกูอยู่เอาไปไปไป
ตอนนี้มันเป็นเพื่อน เฮีย
Search these rooms. Might be something we can use.
โอ้ยกูตายเฮีย
อ๋อไปทางไหนเนี่ย
ตามกูมาตามกูมาพี่โดดข้ามมา โอ้ยจะตายหมดแล้วไอ้เหี้ย สำลักควันไอ้เหี้ย
Reloading.
โอ้ยจะตายโอ้ย
ทางไหนอ่ะ
นี่ไหนไหนมา
Shit.
เหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์
Running up fast.
มีระเบิดบ้าง
Gotta reload.
มาโอ้ยเหี้ยยิง ตายหมดแล้วไอ้ Licker Licker
เฮ้ย เฮ้ย
Reloading here.
โอ้โอ้โอ้
Smoker Smoker โอ้เยอะโอ้กูตาย
ถอยมา
ตาย อันทั้งหมดเหมือนกัน
Reloading.
ระเบิดไป
Is that a bottle of puke?
ตายหมดแล้วหมดแล้ว
Shit on me.
เฮ้ยยา
We can get through here.
ยายาเยอะ แฮร์รี่โคเนียเกิล
รีโฟ กูอยากเห็นว่ะ
แม่งมาแม่งมาแค่เพลงเฮียมึงต้องไปลงมอสเฮียต้องไปลงมอส